กินเบิดบ่ ป๊าด ต้มเส้นอีย่าบดอีกแล้ว แซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า มา มา ป๊าด
แซ่บอีหลี ร้านอาหาร
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มาพ้อกับช่อง
ช่องสาวปลาพากินจ้า
มามื้อนี้สาวปลากับน้องเปียโนน้อยสิพามากินหยังนี่ลูก เอ้า กินหยังนี่ ใส่ตะเกียบแม่ กินต้มเส้นจ้ะพี่น้องจ้า
หนูอยากเอาด้วย
มากินเบิดบ่ ป๊าด ต้มเส้นอีย่าบด อีย่าบดต้มให้ไปวัดจ้ะ โอ้ แมงวัน แมงวัน อ่ะ นั่งดีๆ ค่ะ
หนูอยากเอาอันนี้
อันไหน
อันนี้หนูเห็น
มา คำแรกแหกหมาน แซ่บอีกแล้ว แซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า มา มา ป๊าด
หนูอยากกินน้ำ
หืม
หนูอยากกินน้ำ
น้ำวางอยู่โต๊ะ วิ่งไปเอาค่ะลูก มา ผักกับ
หนูอยากกินน้ำเย็นแม่ แม่ หนูอยากกินน้ำเย็น แม่จ๋า
จ๋า
หนูอยากกินอันนี้ได้
ปลาหมึกเหรอ
ปลาหมึก
เอา แม่เอาใส่ให้หนูอยู่ เอ้า หนูกินหมดแล้วเหรอลูก
ใช่
มาจ้ะพี่น้อง แผนกอ่อนอวยอีหลี
แซ่บอีหลี ร้านอาหาร
แซ่บ ฮะ แซ่บค่ะ
แซ่บค่ะ
ฝีมือใคร
นี่ไงหนูจูหันนี่
อันไหน
นี่หนูจูหันนะคะ
โอ้ยแซ่บค่ะฝีมืออีญาบน <coughs> แล้วต้มให้ไปเพนหม้อหนึ่งบักใหญ่
โอ้ย
แต่ว่าสาวปลามาลวกกุ้งลวกปลาหมึกใส่ตื่ม สุดยอด อันนี้อะไรคะ
กุ้ง หนูอยากเอาอันนี้หนูเจออันนี้
นี่เหรอคะ มันเผ็ดลูก หนูกินปลาหมึกกับกุ้ง เอาอยู่ไหม แซ่บปะ
ที่แรกวิดี ย่าน่ะ
ใครทำนะย่าอะไร ย่าอะไรต้มให้ ย่าอะไรต้มให้
ย่าบด
ขอบคุณค่ะย่าบดหรือยัง ทำมือด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวยๆ
หนูอยากเอาอันนี้ หนูอยากกินอันนี้
คุณเถอะ
จ้า
ใครเรียก หึ
หนูอยากอันนี้
อยากกินตีนไก่แม่บ่เอาให้ แม่ว่าย่านมันกระดูก
หนูอยากกินอ่ะ
มันเผ็ดค่ะ
น้ำ ว้าว
โอ้ย เผ็ดแสบทรวง แซ่บ พออยากมุดขี้ดิน ย่านแม่เจ้าธรณีเพิ่นขึ้นมากินนำพุ้นล่ะจ้ะพี่น้องจ้า เอาล่ะจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลาก็ขอลาไปก่อนนะจ้ะ ฝากกด
แชร์
กดไลค์ กดแชร์
กดแชร์
กดซับสไครบ์ กดติดตาม เป็นกำลังใจช่องยูทูบสาวปลาพากินแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณอีย่าบดหลายๆ จ้า ขออีย่าบดได้บุญหลายๆ เด้อจ้า